นี่แม่เอง อั้ม เปลี่ยนลุคมาสายหวาน ภาพนี้หน้าเด็กนึกว่าสาว สิบแปด เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะเข้าเลขสี่แล้ว แต่เรื่องความสวยความแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าอั้มมักจะมีโมเมนต์คนรักกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆ และล่าสุดอั้มพัชราภาที่ปกติเจ้าตัวจะมาแนวสาวเซ็กซี่แซ่บๆ ก็ขอเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวหวานกับชุดเดรสโอเวอร์ไซส์ลายดอกสีม่วงสุดน่ารัก แถมการแต่งหน้ายังดูละมุน แต่งน้อยแต่สวยมาก ยิ่งเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก แถมยังดูหน้าเด็กอีกด้วย มองแล้วเหมือนสาว สิบแปด เลยล่ะค่ะ